เลี้ยงไก่แบบไหน เลี้ยงไก่ยังไงครับ ให้ไก่มีความสุข เรามีความสุข ประหยัดและไม่มีกลิ่น ไม่มีมลพิษ คลิปนี้มีคำตอบครับ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่าเทคนิคหรือวิธีการทำกรงอนุบาลไก่ครับ ทำกรงอนุบาลไก่ เราเพิ่มความละเอียดให้มีแบบแปลน เขาเรียกว่าเราประหยัดเวลาครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาในการดูแลเขาครับ ตั้งแต่เรื่องน้ำครับ กรงไก่ชุดนี้ ตั้งแต่เรื่องน้ำ เดี๋ยววันนี้จะพูดภาพรวมครับ จะเล่ารวมๆของสรรพคุณของกรงไก่ชุดนี้ครับว่าเขาเด็ดยังไงเขาดียังไงครับ ซึ่งก็ได้ทดลองเอาไปใช้หลายที่ครับ เสียงตอบรับค่อนข้างจะดีครับ ค่อนข้างจะดี ดีมากๆด้วยครับ ไม่ใช่ค่อนข้างดีเลย ดีมากๆด้วย ตั้งแต่เดี๋ยวพูดตั้งแต่เรื่องของกรงก่อนครับ กรงนี้มีความเด็ดตรงไหน กรงนี้จะใช้ไม้เก่าครับ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่จะใช้ไม้เก่า เป็นไม้ที่รื้อจากยุงจากบ้านครับ เราใช้ความละเอียดนิดนึงครับ ความเป็นช่างครับ แล้วก็ใช้ตะข่ายครับ ตะข่ายที่มีขายทั่วไปครับ ตะข่ายดำ รูก็ประมาณสักเซนครึ่งครับ แล้วก็ทำโครงให้ดีครับ แล้วก็ตีพวกไม้มอบ แล้วก็ตัวล่างครับ ถ้าจะให้สะดวกน้อยครับ ยอมเสียค่าลูกล้อครับ อันละ 35 บาท 40 บาทครับ ชุดนี้ 2 อันก็100 กว่าบาทครับ <laughs> เหล้าขาวขวดนึงครับ เอามาใส่ให้เราวิ่งได้สะดวก แล้วก็กรงนี้ก็ถ้าเป็นกรงสูงหน่อยครับ เราก็ใส่ประตูข้างมีประตูข้าง อันนี้พิเศษครับ ประตูข้างเอาไว้สำหรับเวลาเราเข้าไปดูแลทำความสะอาดตัวถ้วยให้น้ำเดี๋ยวพูดเรื่องกรงก่อนครับ เราจะไม่ข้ามไปเรื่องอื่น กรงด้านบนครับ ด้านบนเราก็ใส่ประตูหน่อยนึง เอาไว้สำหรับเวลาเราก้มจับไก่ทำวัคซีนฉีดยาให้อาหาร เราก็ใช้ตัวนี้ใช้ประตูนี้ ปิดเปิดได้ง่ายครับเปิดสุดปิดได้ครับ ส่วนด้านนี้ถ้าเป็นกรงไก่ใหญ่ครับ ถ้าเราอยากทำพิเศษหน่อย เราใส่ซี่ไม้อย่างนี้ แต่ว่าให้เขายื่นหัวออกมากินอาหารได้เลย เราสามารถติดตั้งรางอาหารด้านนอกได้ครับ ในกรณีที่เราใส่ไก่ตัวใหญ่ขึ้นมาครับ ที่ไม่ใช่ไก่เล็ก กรงนี้สามารถอนุบาลไก่เล็กได้ด้วยครับ ไม่ใช่เฉพาะไก่ใหญ่อย่างเดียว เห็นไหมครับว่ากรงที่เราทำง่ายๆ และที่สำคัญครับ และที่สำคัญและจุดเด่นอีกอันนึงอ้าวคืออะไร เดี๋ยวไปดูกัน ครับนี่ครับ ก็คือความสูงของ กรงอนุบาลเราจะดูว่าเราจะเอามาเลี้ยงอะไร อันนี้คือออกแบบไว้สำหรับเลี้ยงหนอนแมลงวันลายครับข้างล่าง ครับโดยใช้กระบะเราก็ดูขนาดกระบะที่มีขายตามท้องตลาดครับไม่แพงครับตัวนี้ กระบะหนึ่งก็ประมาณ500ครับ500-600ถือว่าไม่แพงครับ ก็เทียบกับสิ่งที่เรา ได้จากเขาเดี๋ยวจะเล่าต่อไปครับว่าเราได้อะไรจากเขา เห็นไหมครับว่านี่คือจุดเด่นของกรงไก่ ครับซึ่งเราสามารถปรับได้ให้เล็กลงมาก็ได้ครับ ให้เราก้ม เขาเรียกว่าก้มได้สะดวกครับมีทั้งตัว ชุดเล็กชุดใหญ่ตัวนี้เราสามารถก้มได้ เรายื่นได้เปิดปิดเปิดได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ลักษณะของการทำกรงดูให้ดีครับ นี่คือเทคนิคการทำกรงไก่ ครับมีทั้งกรง ขนาดกว้างเท่ากันครับแต่ว่าต่างกันตรงที่ความสูง ว่ากรงชุดนี้เราต้องการใส่ไก่ใหญ่ครับก็เลยทำสูงขึ้นมาหน่อยอ้าวทีนี้จากกรงครับ มาดูระบบน้ำครับผมจะเล่าคร่าวๆจะไม่ลงรายละเอียด น้ำเนี่ยสำคัญเหมือนกันการวางระบบน้ำดีๆก็ทำให้ไก่เราได้รับน้ำเขาเรียกว่ามีน้ำสะอาดกินทั้งวันครับมีน้ำสะอาดกินทั้งวันไม่ใช่กินน้ำผสมมูลไก่ผสมเชื้อโรคทำให้ไก่เราป่วย ก็จะใช้ถังพัก20 ลิตรครับตัวนี้ เป็นถังพักขนาด20 ลิตร ก็มีขายทั่วไปครับมีขายทั่วไปที่สำคัญก็คือ การนำน้ำออกครับการส่งน้ำไปสู่ถ้วยให้น้ำไก่ทำยังไงดูครับ อันนี้มีขายทั่วไปครับแต่ก่อนนี้ผมจะใช้ เกลียวนอกของงอเกลียวนอก4หุนแล้วก็ต่อตรงเกลียวใน4หุนครับขันรัดกันแล้วก็ใช้ยางในมอไซค์แต่ทุกวันนี้มีขายครับ <laughs> ไม่มีขายอันนึงไม่กี่บาทครับอยู่โกบอน เห็นอยู่โกบอนมีครับเขาจะขายเป็นชุดเลย มี ลูกยางรองครับแล้วก็มีเกลียวตัวนี้ครับนี่เห็นไหมครับด้านใน ครับปีเกลียวอาจจะดูไม่ชัดนิดนึงดูด้านในเป็นเกลียวงี้ครับ ครับเป็นเกลียวสี่หุน ครับเป็นเกลียวสี่หุนครับ เราสามารถที่จะหมุนยึดได้เลยครับหมุนดึง เกลียว ของงอสี่หุน PVC เข้ามารัดกับลูกยางประกบกับฝาข้างถังทำให้น้ำไม่รั่วครับแล้วเราถอดได้ครับเวลาทำความสะอาดเราก็ถอดตัวนี้ดึงออกก็เอา ถังพักน้ำเนี่ยไปล้างทำความสะอาดได้เลยง่ายๆเห็นไหมครับง่ายๆ ทีนี้จากตัวนี้เราก็ลงอย่าลืมครับใช้วาล์วไว้นิดนึงครับเวลาเราปิดเปิดทำความสะอาด หรือเวลา เกิดชำรุดเสียหายเราจะได้ไม่ต้องชื้นแฉะครับทำให้คอกเราสกปรกเราก็ปิดวาล์วไว้สักหน่อยครับวาล์วตัวนี้ปิดเปิดได้เห็นไหมครับ ปิดเปิดปิด เปิด <laughs> ง่ายๆแต่เราใช้อุปกรณ์ครับดูถ้าแปลงเอาครับ ถ้าเราใช้สายยาง 12 มิลแล้วก็หาอุปกรณ์ครับแปลงจาก ข้อต่อตัวเนี้ยตั้งแต่ของงอต่อตรงเกลียวใน4หุน มาเป็นวาล์วครับ มาเป็นวาล์ว4หุนใช้ยูเนียนครับเกลียวใน2ด้าน แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ครับตัวนี้เป็น เกลียวในพร้อมข้อต่อเสียบสายยางครับมีขายครับไปดูได้เลยครับมีขายที่โกบอนครับผมซื้อมาจากโกบอนตัวนี้ไม่ได้โฆษณาโกบอนครับมีจริงๆไปแล้วไม่ผิดหวังครับ ก็ที่ไหนมีก็ไปดูครับแล้วก็ใช้สายยาง12มิลถ้าไม่มีสายยางดำก็ใช้สายยางระดับน้ำครับ เราเซตเห็นไหมครับ ใช้อุปกรณ์ต่อ แล้วก็พ่วงเข้าไปยังถ้วยให้น้ำอัตโนมัติอ้าวทีนี้มาดูครับว่าเทคนิคการวางถ้วยให้น้ำอัตโนมัติมันก็มีเทคนิคเหมือนกันครับ ซึ่งลองเอาไปใช้ดูก็เจอปัญหาเราก็มาปรับ แต่ว่าด้านนอกดูครับเราใช้ไม้ซี่ไม้หนามาสักเซนหนึ่งครับ กว้างสักนิ้วครึ่งถึง2นิ้วแล้วเจาะรู เอาไว้สำหรับขันยึดครับตัวนี้จะเป็นเกลียวขันยึดถ้วยให้น้ำอัตโนมัติให้ติดกับผนังไม่โยก ครับไม่หลวมครับเวลาไก่กินน้ำไก่เดินเหยียบ แต่พอไปใช้งานจริงครับมาดูครับ ดูแต่ดูกลไกครับบางทีเวลาไก่กินน้ำเนี่ย กินน้ำปุ๊บน้ำที่ลดลง ถ้วยก็จะกระดกขึ้นถ้วยจะกระดกขึ้นครับ เมื่อไม่มีน้ำน้ำหนักไม่มีน้ำหนักกดถ้วยเขาจะกระดกขึ้นแล้วน้ำก็จะไหลออกไป น้ำจะไหลออกไป ครับถ้าทำความสะอาดก็หาอะไรมาดูดออกก็ได้ครับเป็นสลิงฉีดยาเป็นยางเป็นขวดดูดทำความสะอาดได้และที่สำคัญครับเคยไปใช้แล้วครับไก่เขาวิ่งเหยียบ นี่ครับเราจะต้องวางไม้ตัวบนเห็นไหมครับไม้นี่เรา วางผิวนอกไม้ให้อยู่เสมอริมถ้วยครับริมนอกถ้วยเพื่อป้องกัน ไม่ให้ไก่เขาเดินเหยียบครับ ยิ่งถ้าเกิดร้อนๆนี่เขามานั่งทับนอนทับเลยเอาคอพาดเลยเอาความเย็นทำให้น้ำเรานี่รั่วลงไปเต็มเลยครับเห็นไหมครับ นี่คือเทคนิคส่วนระยะนี้ก็ดูเอาครับ ไก่เล็กไก่ใหญ่ว่าเราจะวางสูงวางต่ำ แล้วก็ใช้สกรูเอาครับเราสามารถที่ขันยกขึ้นได้ เขาเรียกว่าไม้ บังคับถ้วยให้น้ำไก่อัตโนมัติป้องกันไม่ให้ไก่เหยียบ ครับเหยียบเดินเหยียบถ้วยให้น้ำเรา ไม้ป้องกันไก่เหยียบถ้วยให้น้ำอัตโนมัติถ้าพูดเต็มยศเลยครับเราใส่เอาไว้ <laughs> ก็เป็นเทคนิคมาเล่าให้ฟังครับเอาไปปรับใช้นะครับพวกนี้สามารถที่จะแขวน ตามข้อปล่อยได้ครับแขวนสูงต่ำก็ดูขนาดไก่ของเรา ไก่ก็จะกินน้ำได้สะดวก ไก่กินน้ำได้สะดวกทีนี้จากระบบน้ำ ครับก็มีขายไหมตัวปิดริมครับนี่ครับตัวปิดริมก็มีขาย ครับดูให้ทั่วนะครับ ชิ้นส่วนก็มีไม่เยอะครับมีสายยางมีข้อต่อของงอมีถ้วยแล้วก็มีปิดปลายครับนี่คือระบบน้ำ จบเรื่อง อันนี้ประตูสำหรับดูแลระบบน้ำครับ ระบบการให้น้ำอัตโนมัติไก่ ทีนี้กรงระบบน้ำ ส่วนการให้อาหารครับ เดี๋ยวพูดนิดนึงครับ พูดนิดนึง อย่างทั่วไปครับ การให้อาหารนี่เราอาจจะใช้อุปกรณ์ที่มีขายตามท้องตลาดครับ ตัวนี้ ใส่อาหารวางข้างในได้ แต่ถ้าเกิดใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ท่านสามารถที่วางรางอาหารด้านนอกได้ แต่ท่านต้องทำ ช่องเอาไว้ให้หัวเขามุดออกมาได้ แล้วก็ติดตั้งรางอาหารด้านนอกครับ ติดตั้งเรียบฟืบตัวนี้เลย อาจใช้ PVC 4 นิ้วก็ได้ครับ แบ่งครึ่งหรือกรีดออกปิดหัว แล้วก็วาง ก็ได้เหมือนกัน ครับ ทีนี้เรื่องอาหาร เรื่องน้ำ ทีนี้มาดู จุดเด่นอีกอันนึงครับ ที่เอามาปรับใช้ ก็คือกรงไก่ชุดนี้เราทำสูงเอาไว้พอดี พอดีกับที่จะใช้กระบะ กระบะนี่มีขายตามท้องตลาด ถามว่ากระบะเอาไว้ทำไม แน่นอนครับ ไก่เราเนี่ย สิ่งที่ทุกคนเจอปัญหาก็คือมลพิษครับ เวลาไก่ขี้ หรือขับถ่ายลงเนี่ย มันจะสร้างกลิ่นเหม็นแมลงวันครับ ที่เราใช้กระบะปูนตัวเนี้ย สังเกตดูนะครับ ผมจะเลี้ยงหนอนเอาไว้ข้างล่าง ไก่ขี้ลงก้อนไหนครับ ตกปุ๊กลงเนี่ย เสร็จหนอนครับ เห็นไหมครับ อันนี้เพิ่งเอามาใส่ครับ เพิ่งถ่ายมา ครับ เห็นไหมครับ เวลาไก่เขา ขับถ่ายลงไปเนี่ย จะเสร็จหนอนหมดครับ <laughs> หนอนแมลงวันลายเขาจะจัดการหมดเลย จัดการขี้ไก่สดๆนี่แหละครับ ถ่ายลงก้อนไหนเสร็จก้อนนั้นครับ เห็นไหมครับ ถ่ายลงก้อนไหนเสร็จก้อนนั้น เสียงดังนิดนึงครับ พอดีอยู่ติดถนน เสียงดังนิดนึง เห็นไหมครับ ไก่ ขับถ่ายลงแต่ละก้อนนี้จะเสร็จหนอนแมลงวันลายแล้วหมด ซึ่งแมลงวันกินไม่ทันหรอกครับ เห็นไหมครับ แมลงวันบ้านเราก็จะมาแย่งกินเหมือนกัน แต่รับรองครับไม่ทันหนอน หนอนเขาจะกินก่อนครับ กินเร็วครับ กินเร็ว กินเสร็จ ก็จะเจริญเติบโต มีเท่าไรกินหมดครับ กิน รับรองกินไม่มีเหลือครับ สังเกตดูนะครับ นี่คือจุดเด่นของกรงแบบนี้ เห็นว่าไก่ ขี้ลงปั๊บเนี่ย ขับถ่ายลงปั๊บเนี่ย หนอนจัดการเรียบแม้แต่หัวอาหารครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าการเลี้ยงไก่ของเกษตรกรของคนทั่วไปเนี่ย ต้นทุนส่วนหนึ่งมาจากอาหารครับ อาหารที่ไก่เขากิน ธรรมชาติของไก่ก็จะขุดคุ้ย คุ้ยเขี่ยครับ บางทีร่วงเสียหาย มากกว่ากินด้วยซ้ำครับ แต่ว่าถ้าท่านเลี้ยงแบบที่ผม กำลังนำเสนออยู่เนี่ย หกเลยครับ ไม่เป็นไร หัวอาหารที่ร่วงลงมาหนอนเก็บเรียบเหมือนกันครับ หนอนเก็บเรียบเห็นไหมครับเห็นไหม ร่วงมาแต่ละเม็ดนี้ หนอนเขาจะจัดการเลย ซึ่งหนอนพวกนี้แหละครับ ประมาณสัก 15 วันเราเริ่มที่จะแบ่งครับร่อนเอามาให้ไก่กินได้อีก ไก่กินดีมากๆครับหนอนแมลงวันลาย หนอนแมลงวันลายนี่ก็โปรตีน 42 ขึ้นครับ 42% ครับเป็นโปรตีนมีชีวิตที่ทำให้ไก่เรานั้นเขาเรียกว่าได้รับโปรตีน ที่สมบูรณ์แล้วก็สูงและที่สำคัญครับ หนอนแมลงวันลายนั้นเขาจะมีพวกโอเมก้า 369 ครับกรดไขมัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไปสร้างการเจริญเติบโตให้กับไก่ของเรา สร้างภูมิคุ้มกันอย่างดีเลยครับ โรคหวัดหวัดหน้าบวม หลายๆอย่างครับโรคเหงาซึมเศร้า หนอนแมลงวันลายนี่จะช่วยได้ ครับ ก็สำคัญเห็นไหมครับว่าก็เป็นระบบการ เลี้ยงครับยิ่งอนุบาลไก่เล็กยิ่งโตไวครับใช้หนอนให้กินครับใช้หนอนให้กิน ขี้ลงมา ก็ไม่ทิ้งครับเอามาเลี้ยง ครับเห็นแล้วก็ <laughs> ดูนะครับ ดูแต่ละอัน ดูเขากิน ครับแทบจะ เหมือนกับว่า มองดูเหมือนไอ้มูลไก่มีชีวิตครับ มูลไก่นี่จะวิ่งที่ไหนได้ข้างล่างนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนอนครับ เป็นหนอนที่ระดมกินขี้ไก่ครับกินมูลไก่ แทบจะยกลอยเลยครับยกลอยกิน ดูนะครับ ฝากนะครับว่าการเลี้ยงไก่การทำการเกษตรหรือหลายๆอย่างครับ เราจะต้องทำแบบผสมผสาน ทำแบบผสมผสานตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ทำเกษตรผสมผสานให้ กิจกรรมแต่ละอย่างนั้น ครับให้กิจกรรมแต่ละอย่างนั้น เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันพึ่งพิงซึ่งกันและกันบนพื้นฐานที่ เขาชอบพูดกันว่า zero waste ครับไม่ให้สูญเปล่า ครับไม่ให้สูญเปล่า อะไรก็ช่างที่เกิดขึ้น ในแปลงของเราครับในกิจกรรมของเราทุกขั้นตอนไม่ให้ทิ้ง ครับไม่ให้ทิ้ง นำมาสร้างเขาเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของผลผลิตให้มีผลผลิตที่หลากหลาย ลดต้นทุนครับลดต้นทุน ถ้าลดต้นทุนได้นั่นก็คือกำไร รายได้เราก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนที่ผม นำเสนอในวันนี้ครับท่านสามารถเอาไปปรับใช้ได้ครับ อย่างน้อยๆครับ ท่านประหยัดเวลา ประหยัดแรงงานครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนในเรื่องของ สิ่งที่จะต้องมากำจัดมดครับกำจัดมดกำจัดแมลงวันกำจัดมูลไก่กำจัดกลิ่น เราใช้หนอนแมลงวันลายมาช่วยเปลี่ยนขี้ไก่ครับกำจัดกลิ่น กำจัดมลพิษเปลี่ยนมาเป็นโปรตีนมากกว่า 40% ครับ เปลี่ยนมาเป็นสารสร้างภูมิคุ้มกันให้ไก่เรา เอามาสร้างอาหาร ครับ ดูนะครับ นี่ก็เป็นไก่งวงครับไก่งวงก็แยกเลี้ยงครับในกรงเดี๋ยวก็จะปล่อยครับพวกนี้เลี้ยงในกรงเดี๋ยวก็จะปล่อย เอาไว้อนุบาล นะดูครับ <laughs> ไก่ขับถ่ายลงตรงไหนนี่หนอนเขาจะไปออกันตรงนั้นเลยครับ <laughs> เพราะในมูลไก่จะมีโปรตีน น่าจะเหมาะแล้วก็หนอนแมลงวันลายชอบ แมลงวันบ้านไม่ทันครับ <laughs> ไม่ทันแล้วครับเห็นไหมครับมาไม่ทันหนอน ไม่ทันหนอนเราครับ รับรองได้ ก็ มีสิ่งดีๆครับมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง เอาไปปรับใช้